สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ หมวยในนามเลขาบรรณาธิการของข่าวสยามชนนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์เณรแอร์นะคะ
ครับผม
แต่วันนี้อาจารย์เณรแอร์มีเมตตามาก
มีไฮไลท์มีไฮไลท์มีปลุกเสกพระปิดตาครับ
อ่า เกี่ยวกับพระ ค่ะ ค่ะ
กระดูกผีครับนะฮะ หรือทหารผีครับนะฮะ
อ่า
เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภนะฮะ สมัยก่อนก็มีวัดโพฮะ วัดโพเป็นคนสร้างครับ ตอนนี้องค์เป็นล้านแล้วครับนะฮะ ตอนนี้เราเพิ่งสร้างครั้งแรกกระดูกผีจริงของจริงเลยครับนะฮะ
ใครที่มา
วันนี้ก
ในวัน็นี้
แจกให้ฟรีๆครับนะฮะ แต่ปกติก็จำหน่ายไว้องค์ละพันอยู่แล้วรุ่นนี้รุ่นแจกนะครับ มีองค์ละพันขึ้นไปแล้วก็เป็น ห้าพันองค์ละหมื่นก็มีครับนะฮะ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
โอนนะครับ
ครับผม
นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ
ครับ
ทักช่องหมวยมาได้เลยนะคะ หรือจะทักอาจารย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยว
แต่ว่าจะไม่มีแจกแล้วนะครับ
ครับผมโทรศัพท์มาก็ได้ศูนย์หกห้าห้าห้าหนึ่งหกห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วนี่คืออ่ะบรรยายหน่อยค่ะ
รุ่นนี้นะครับมาทุกคนนะครับคือว่าใครได้มาในงานบุญในวันนี้นะครับคือว่าอ๋อ
ค่ะ
สุดๆครับรุ่นแจกคือไม่ใช่แจกของธรรมดานะครับแจกของคือเนื้อเนื้อจะให้ก็คือให้ดีไปเลยครับถูกไหมครับก็
ครับผมครับผม
คือว่าจะจะให้คือให้ดีไปเลยจะแถมก็แถมดีไปเลยครับคือว่ารุ่นนี้หลังจากนี้ถ้าออกไปต่างประเทศรุ่นที่แจกนะครับ
ครับ
อย่างต่ำสี่ห้าพันแน่นอนนะครับสี่ห้าพันบาทนะครับอย่างต่ำแน่นอนนะครับยิ่งรุ่น
ครับผม
อ่ะ
เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ตอนนี้ครับราคาครับ
ค่ะดูเลยนะคะ
รุ่นแรกครับครับรุ่นแรกตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทสร้างยี่สิบเก้าองค์นะครับ สามหมื่น บาทนะครับอ่าวันนี้ตอนนี้ณบัดนี้เวลานี้ สามหมื่น บาทนะครับอ่าเพิ่งปลุกเสกเสร็จไม่ต้องรอพรุ่งนี้ครับวันนี้ สามหมื่น บาทครับต่อองค์นะครับสร้างยี่สิบเก้าองค์และเป็นรุ่นแรกอ่าคือรุ่นรายการแรกเลยนะครับ
สร้างแค่ยี่สิบเก้าองค์เอง
ยี่สิบเก้าองค์และตอนนี้ราคา สามหมื่น บาทครับ
โอ้โห
ครับแล้วมีคนจองไปสิบสองรายการแล้วสิบสององค์นะครับ
ว้าว
อ่าสิบสององค์แล้วครับ
เหลืออีกอยู่แค่ไม่เท่าไหร่
เหลือไม่เยอะแล้วครับ ครับอ่าเหลือไม่เยอะแล้วครับ
แล้วนี่มีการปลุกเสกอ่าอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อ่ามีการปลูกเสกมีรุ่นต่อไปครับอ่ามีรุ่นรายการครับมีรุ่นรายการ
ค่ะ ค่ะ
รายการอ่าคือครูบาอาจารย์ครับนี่คือครูบาอาจารย์ปลุกเสกแล้วยังมีอีกเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือคัดออกมา กับอ่าคัดออกมานะครับคือยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับครูบาอาจารย์ปลุกเสกนะครับและแต่ละรุ่นคืออาจจะมีรุ่นนะครับ
เอาไล่ให้หมดเลยค่ะ
อ่ารุ่นรายการรายการที่สองที่สามที่สี่ครับหลายรายการเลยครับ อ่า คือรุ่นรายการแรกสร้างยี่สิบเก้าองค์นะครับตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับณบัดนี้วันนี้นะครับปลูกเสกเสร็จแล้ว สามหมื่น บาทถ้าออกไปพรุ่งนี้เมื่อนี้ไม่รู้ครับราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารุ่นที่สองตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสร้างเก้าสิบเก้าองค์ครับ รายการสองอ่ะ หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทครับ
ถามอาจารย์หน่อย
สร้างเก้าสิบเก้าองค์ครับ
ทำไมสร้างน้อยจัง
อ่าสร้างน้อยก็คือว่ามีเยอะถ้าครับอาจารย์เนาะ
ครับผม
พอมีเยอะแล้ว พูดตรงๆเลยครับว่า
อ่ะ
คนเรา
สร้างคุณภาพฮะสร้างคุณภาพ
เยอะเยอะแยะก็คือว่าเขาจะไม่เก็บรักษา
ครับผม
เยอะแยะมากมายคือไม่รักษา
คือมันเยอะเกินเนาะ
น้อยๆเราจะได้รักษาและ
อืม
มันจะได้มีถูกไหมครับเพราะ
ตายแล้วแต่มันก็น้อยเกินมันก็น้อยเกินไปไหม
ครับผม ครับผม
<laughs> น้อย
ครับผม
ของดีก็ต้องน้อยครับ
โอ้ยี่สิบ
อ่า
อาของดี
เก้าองค์อย่างนี้
ครับมียี่สิบเก้าองค์แค่
ต้องน้อยครับผม
อาจารย์เขาจะไม่แย่ง
นั้นเอง
ยี่สิบเก้าองค์ครับ
กันเหรอ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้ที่แจกนี่เหรอคะที่แจกในวันเกิดเนี่ย
และแต่ละคนคือว่าไม่ใช่ว่า
สร้าง
ที่แจก
อ่า
เท่าไหร่
นี่
สร้างเท่าไหร่
สร้าง
แค่แค่สามร้อยองค์เท่านั้นเอง
และ
สามร้อยองค์
อ้าวแล้วไง
เจ้าเรื่องสามในองค์ได้
อ้าวใครได้วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ
อ่า สร้างคุณภาพอ่ะสร้างคุณภาพ
โชคดีมากครับ คุณภาพครับ
โอ้โห
พอเราสร้างเยอะสร้างมากก็คือว่าคนจะไม่ค่อย
อืมมันไม่ใช่สร้างแบบพาณิชย์อ่ะ
นะครับเพราะเราไม่ก็ ไม่ใช่พาณิชย์พูดตรงๆครับไม่ใช่พาณิชย์และราคานี่คือไม่ใช่ราคาเราอัพนะครับคือราคาลูกค้าเขาเปิดราคาเองเขาประมูลเองครับว่าเอา
นะฮะ เราสร้างคุณภาพ
สามหมื่น บาทองค์นี้ครับ ผมก็เลยก็ติดต่อคนลูกค้าต่อไปจะดีเขาสองหมื่นไปไม่ได้ครับก็สามหมื่น สามหมื่นเท่ากันหมดครับ
ก็คือ
รายการแรก สามหมื่น บาทณ บัดนี้ตอนนี้ครับ
พุทธคุณนี่คือไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยครับ
พุทธคุณนี้
อ่า
เออ
ครับคือเกจิอาจารย์
แน่นมาก
จุดจุๆนะครับแน่นมากนะครับอ่าและนิมนต์กับครูบาอาจารย์
ยี่สิบเก้าองค์อย่างนี้ มันต้องแน่นมากอยู่แล้วค่ะยี่สิบเก้าองค์ฉะนั้น
ครับผม
นะครับ
น้อยสร้างน้อยแต่ว่าคุณภาพแน่น
ครับ สั่งน้อยมากๆครับ คุณภาพแน่นแน่นอนครับแน่นอนครับ
ครับ ครับครับนมัสการหลวงปู่ครับครับผม
การนมัสการหลวงปู่ครับ
ครับผม
หลวงพ่อจะกลับ
ครับ
แล้วเรื่องอื่นเนี่ยอย่าไปคุยที่วัดอย่าไปคุยอย่าไปหาอย่าไปหาไม่ช้าหรอกไม่ใช่หาหลังเสร็จงานไม่คุยก่อน
ครับ
แล้วนี่ก็คือถ้าพรุ่งนี้ไปคือ มีราคายังคะ
ค่ะของแจกอย่างเดียวนะอย่างต่ำนะครับ สามพัน บาทขึ้นไป สี่พัน ห้าพัน คือเขาแล้วแต่แล้วแกเขาไปเล่นเอาเองคือนี่ไม่ใช่ราคาเราตั้งนะครับ
อ้าว
อ่าของแจกอย่างเดียวครับเพราะว่าของแจกนะครับพ่อเปิดเอามาเปิดเองเลยนะครับ ขนาดของแจกนะครับเนื้อ เต็มเต็มจุๆครับพ่อ
เนื้อเต็มเต็มเลยฮะ
นะดูมาแบบเอาแบบใกล้ๆเลยครับอันนี้คือเลือกเลือกแบบอ่ะ
มานะคะ อ่ะขอดูให้ท่านผู้ชมดูดูไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม
เลือกแบบลุ้นเลยนะครับ ผู้ชมดูไปชมผลนะครับ
อ่ะ
อ่า
นี่คือดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เลือกต่อหน้าต่อตาแล้วก็มีคนนะครับอ่าเป็นพยานต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอ่ามาเลยครับ คือ เนื้อเต็มๆนะครับเราดูหน้าไปต้องต้องดูหลังเลยนะครับต้องดูหลังเลยครับของดีของแท้ต้องดูหลังครับ
ดูหลัง อ่า
หน้าอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องดูหลังครับ
อ่าดูหลังด้วยค่ะดู
อ๋อเอาสิพึ่งมาตลับเป็น
หน้า ครับดูหลังครับนะคือนี่คือรุ่นแจกนะครับ
ถวายท่านไปเลยถวายท่านไปเลย
รุ่นแจกอย่างเดียวนะครับ
ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
ไม่ธรรมดาครับ
ตอกตอกโค้ดด้วยใช่ไหม
อาโค้ดมีครับครับ
โค้ดมีมีโค้ดมี
มามีโค้ดครับ
โค้ดด้วยใช่ไหมคะ
มีโค้ดมีโค้ดครับอ่าครับมีโค้ดครับครับ ครับ
อืม
เป็นกฎกฎภาษาจีนเลย
อ่าโค้ดภาษาจีนเลยครับมีความหมายครับ
อ๋อ
อ่าภาษาจีนมีความหมายครับ ครับสวัสดีครับพ่อมีอะไรพูดถึงครับ
ไม่มีอะไรนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับของดีมีน้อยรีบบูชาด่วนเลยครับ
ขอมีน้อยครับมีน้อยมากๆครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ